โอ้ย เฮ้ย ไม่ ปลาอยู่ตรงกระโดด เอา <laughs> ขั้นแรก ปลาค่อน้อย ปวดเอาแตะปลามา ถือเบ็ดมานำซั่นน่ะ ปลาบ่ได้ถุงปลาเขียวมาใส่ ตัวแรกครับ ยกโซ่เบิ่ง อย่าเพิ่งปล่อย ยกเบิ่ง <laughs> ค่อน้อย ขุดเนี่ยครับ ขุดไส้เดือนครับ เซียนม่อนพร้อมแล้ว หาใส่เบ็ดครับ เย็นนี่ ขุดแต่หม่องนี่ดิ คือบ่หม่องใหม่เบิ่ง เล็กโตแล้ว อุ้ย โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ ขุดอีกยังบ่พอ นั่นเด้ นั่น โอ้ ดึงมาทางพุ่น ตัด บรรยากาศครับนี่ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครับนี่ เดี๋ยวออกไปหาใส่เบ็ดครับ วันนี้ก็บ่เฮ็ดหยังเลย มีแต่กินอย่างเดียว กินแล้วก็เกียกตมนอน นอนจมปัก จมขี้โคลน อู้ ไป เออ นั่นน่ะ นี่อันนึงอ่ะ นี่ดิ เออ นี่ เอ้ย พอยังนี่ ไปกันนะ ไป ไม่ปวดหลังให้เด็กหน่อย ไม่ปวดหลังยังไง ไปพร้อมแล้วครับที่นี่ เดี๋ยวเตรียมตัวไปหาใส่กันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดฮอดสถานที่แล้วครับพี่น้องครับ ไปพบกับเซียนม่อนเลยครับพี่น้องครับ ไปครับ พบกับเซียนม่อนครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับเซียนม่อน ไปครับ วันนี้หาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ ไป นี่ครับทำเลของเรา ริมถนนเลยครับนี่ ให้เซียนม่อนเลือกสถานที่เลยครับว่าจะเอาตรงไหน ไป ลงไปเลย ไปแล้วครับ อุ้ย ทาง ไปใส่ไว้ตรงไหนนี่ ที่พ่อใส่น่ะ เอาตรงไหนก่อน จากนี้ไปเลยบ่ ถอดเกิบเลย วางไว้นี่เลย ไปกอไผ่นี่ ไปวางไปเทิงหั้นแหละ โยนขึ้นเลย เออ เอาเลยหลังแรกหม่องนี้เลยดิแม่ หม่องไหนก่อน อู้ เลาะเลยครับ เลาะ เลาะ อันนี้ใส่อะ มีไส้บ่ เบิ่งไส้ก่อนดู เบิ่งไส้ก่อน เบิ่งไส้ก่อน วางเหยื่อก่อน วางเบ็ดก่อน อุ้ย ยามไส้ก่อนครับพี่น้องนี่ เข้าบ่เข้า มีบ่ ถอดดึงหญ้าออกมา ยกดินออกมาฟังพุ่น อึ๊บ เอาเพียกออก เอาดึงออกมา หมานบ่โดนนี่คือบ่ อุ้ย มีอยู่นะแม่ม อู้ ยกขึ้นมาก่อนเนาะ พุ่นเต็มเลยนี่ ที่ใส่เขาบ่ได้เอามา อุ้ย เต็มเลยครับพี่น้องครับนี่ แม่เต็มเลย เดี๋ยวค่อยเอามา ค่อยเอาของมาใส่เอา ไปใส่เบ็ดก่อน เอาไปก่อน เอาใส่ไปคือเก่าก่อน เอาไปใส่เบ็ดค่อยกลับมาเอา เออ คือมื้อนี้เซียนม่อนคือมื้อนี้ ตรงๆ เบิ่งทางเขาดีๆ ไป เดี๋ยวกลับมาเอา ใส่เบ็ดก่อน เอาหลังนี่เลยก่อนนี่ เอาครับ เกี่ยวเหยื่อขั้นแรกกันครับ เซียนม่อน เกี่ยวไส้เดือนก่อน นี่ หมานบ่หมาน ไปมายามกัน เอามาฟังนี่เลย ฟึบ รู้กันมาหมานบ่หมาน เอา ของแท้บ่ ใส่เหยื่อน้อยแท้หัวหน้า เสียบดีๆ ครับ ตัวใหญ่มากิน อึบ เก็บไป เออ นั่นละ เออ โอ้ คือมืออาชีพแต่ว่า มา ไปต่อที่นี่ เอาตัวนี้ก็เลยก็ได้หลังนี่ ปลาก็มาเล่นตรงนี้ จะวนเขาใส่นี่ น้ำเริ่มลงแล้ว ใส่ตัวนี้คันหนึ่งก่อนนี่ บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ลมครับ ลมโชยมา นี่ครับนี่ โอ้ ข้าวงามครับ ข้าวกำลังตั้งท้องครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ น้ำกำลังเริ่มลด พวกเกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวหญ้าให้งัวไปครับ เสียงสนั่นหวั่นไหว นี่ว้าลมมา ไปเกี่ยวหญ้าคันที่สองครับ เรียบร้อย เป็นคนน้อยใส่ก็สิได้ปลาน้อยอีกแล้ว เอาดีๆ เอาดีๆ ไป เรียบร้อย ไปต่อ อ้าว ตรงนี้แล้วทีนี้ กฐินเทพาตัวนี้ ต้นนี้ โอ้ นี่ ออกดอกเลยนี่ กฐินเทพาเป็นพืชที่โตเร็วมาก ใช้งานได้เร็ว เอาออกดีๆ โอ้ เฮ็ดคือมืออาชีพแท้วะ เสียวปลาหยังคือ ปลาค่อหรือปลาไหล <laughs> โอ้ เอา ดีดน้ำได้ไหมล่ะ จุ๊บๆ ได้ไหม เออ โอ้ โอเค ไปต่อพี่น้องครับ บรรยากาศ เซียนม่อนครับใส่เหมือนเดิม เกี่ยวดีๆเกี่ยวดีๆ บรรยากาศตอนเย็นครับพี่น้องครับ ยังมีแดดครับมื้อนี้ฝนบ่ลง ไปต่อไปครับฟังอีน้ำลึกว่ะ เสียบให้มัน โอ้บดีน้ำ ไปต่อทีนี้ เบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมานมื้อนี้ครับ เอาเสียบไป อีกน้ำพร้อม ไปทีนี้ เรื่องยาวออก หน้าทอเลยแบบนี้ครับพี่น้องครับ งูเหลือมมากินซะละ ไปต่อ พอ นั่นแหละ เสียบทางพี่ก็ได้ เสียบลงไป เสียบลงอีกหน่อยนึง นั่นแหละโอเค ไปครับพยายามรอบแรกที่นี่โอ้เสียนม่อนมาถอดเสื้อบานนี่ ไปยามมึงหมานบ่รอบแรก
มาขอเกิดครับใส่ไม่ได้
เดี๋ยวจะ
ก็เกิดกูน้ำครับเพราะว่า
2 ทุ่มเขามายามอีกรอบรอบแรกก่อน ที่มาเอา ป่าในไส้น้ำนะครับพี่น้องครับ เอ้ย โอ้ทางเดินลำบาก เป็นได ขยับบ่ โอ้
ปลาหลุด
เอาใส่ก่อนกัน
ใส่ข้าวใส่
วางไว้ข้างๆ ดึงขึ้นมาก่อน ค่อยดึงมา เออ ปลดปากออก ด้านบนออก อันนี้สวมใส่ มานี่ ยกขึ้นมานี่ ยกเท ยกเท อ้าว เทเลย
ย่านมันหลุด
บ่หลุดดอก <laughs> อู้ อู้ เอา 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 เขย่าติดอยู่ ติดยัง เขย่า อู้ อู้ อู้
ไปแล้ว
อ้าว เบิดแล้วครับพี่น้อง แหม ติดแต่โดนพุ่น ตายก็มี ปลากระเดิดนี่ แต่ปลากระเดิดทั้งนั้นเลย ใส่ไว้คือเก่า ปลากระเดิดน้อย ปลากระเดิดน้อยครับ คนน้อย เซียนมอน ดึงวะ เยอะยังวะ เออ ยังอยู่ รอก่อน รอก่อน ยังบ่มืดเลย คันคือโกงแต่มันแม่นเลย มัน เร็วๆ เร็วๆ นั่นน่ะ คันโกงซั่นน่ะ นี่เนี่ย โกงแบบนั้น ค่อยๆ ค้ำมึงก่อนดู ตามเบ็ดลงไปก่อน อิหยัง
ถืกตัวตัวนี้ไหม
โอ้ มันดึงลงไปซื่อตัวนั้น กบโดด โอ้ โอ้ย เฮ้ย ไม่ ปลาอยู่ตรงกระโดด เอา <laughs> ขั้นแรก ปลาค่อน้อย ปวดเอาแตะปลามา
นี่มันจะรู้
ถือเบ็ดมานำซั่นน่ะ ปลาบ่ได้ถุงปลาเขียวมาใส่ ตัวแรกครับ ยกโซ่เบิ่ง อย่าเพิ่งปล่อย ยกเบิ่ง <laughs> ค่อน้อย ส่ำคนใส่เลยครับพี่น้องครับ
ฝีมือครับ ฝีมือ
ต่อไป ตัวเดียวพอก่อน
แต้มครับ หนึ่งแต้ม
ต่อไปเลยครับนี่ เป็นไง คือดึงไปจั่งซี่ คือดึงไปจั่งซี่หัวหน้า คือดึงไปจั่งซี่ ใส่ <coughs> ใช่ละ โอ้ย โอ้โห ว้าว นี่ครับนี่ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกเหลืองๆ เลยครับนี่ โอ้ย ไปครับพี่น้อง จัก 2-3 ทุ่มค่อยมายามกัน